ก็มาถึงแล้วนะครับในคืนวันพุธที่มีทั้งเงินเฟ้อและเฟดจ่ออยู่นะครับพูดได้ง่ายๆเลยว่าทองคำเนี่ยรอเลือกทางเต็มที่นะครับแต่วันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยทองคำก็ไม่ได้ perform อะไรมากนะครับเรียกได้ว่าเขาออกข้างรอเลือกทางอยู่นะครับคืนนี้เนี่ยมีโอกาสวิ่งอยู่สองจังหวะนะครับและจังหวะไหนที่เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ
จะดีแค่ไหน ถ้ามีนักวิเคราะห์คอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปรึกษาด้านการลงทุนกับ InterGOLD โทร ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ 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 เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดคุยลุยกราฟทองกับผมไฮเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับก็นะครับโอ้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่มาถึงวันนี้จนได้นะครับวันพุธนะครับที่มีทั้งข่าวเงินเฟ้อนะครับแล้วกลางค่ำกลางคืนนี้ตอนตีหนึ่งก็จะมีข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเฟดมาอีกนะครับก็ทองคำเนี่ยก็ถือว่า ออกข้างเล็กๆนะครับให้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับว่าจะยังไงนะเพราะว่าพี่แกนเนี่ยก็ไม่ได้วิ่งจากเดิมไปไหนเท่าไหร่นะครับกรอบอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะหรือที่เท่าไหร่ครับ สองพันสามร้อย จนถึง สองพันสามร้อยยี่สิบ นะครับครับก็วิ่งอยู่ในกรอบ สิบถึงยี่สิบ เหรียญตรงนี้นะครับก็เอาตรงไปแล้วเนี่ยภาพรวมนะครับทองคำก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเทคนิคเนี่ยน่าจะกดทองให้ลงต่อได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าแนวรับแถว สองสองเจ็ดห้า สองสองแปดศูนย์ นะครับหรือแถวประมาณ สี่หมื่น เนี่ยเขาจะรับได้ไหมนะครับแต่ก็พูดเลยนะครับว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยมันมีทั้งเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้า rebound นะครับ rebound วันพุธ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะสมมติคืนนี้ rebound นะครับพฤหัสศุกร์ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าตัว พาวเวลเองเนี่ยตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยเขาจะออกมาพูดอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นสาระสำคัญเลยนะครับเพราะว่าตรงๆแล้วเนี่ยนโยบายไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ลดดอกไม่น่าจะได้ลดอยู่แล้วในในครั้งนี้ไม่ไม่แน่ด้วยนะครับแล้วก็ ในอนาคตนะครับก็ต้องรอดูว่าเขามองยังไงแล้วอีเนี่ยที่สำคัญเนี่ยเรามี economic projection ด้วยนะครับซึ่งเขาก็จะอันเนี้ยจริงแล้วเนี่ยอาจจะเฉลยเลยก็ได้นะครับว่า ปีนี้ทั้งปีเนี่ยเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยประมาณกี่ครั้งเนี่ยครั้งนี้เราน่าจะได้เห็นกันนะครับตอนตีหนึ่งซึ่งสำคัญมากดังนั้นเนี่ยตัวทองคำเองเนี่ยบอกบอกได้ยากมากนะว่าจะมาทรงไหนถ้าปรากฏว่าเฟด ออก projection ออกมาลดจริงนะครับลดเพิ่มลดหรือแบบอย่างน้อยยังไม่ได้ลดน้อยกว่าเดิมเนี่ยเฮ้ยทองคำก็อาจจะ rebound ได้แต่ถ้าปรากฏออกมาเนี่ย ดอกเบี้ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับหรือว่าลดน้อยกว่าเดิมนี้ก็เรียบร้อยนะครับทองคำน่าจะไปต่อนะครับซึ่งวัดคืนนี้นะสำคัญมากโหมีทั้งเงินเฟ้อมีทั้งเฟดนะครับบอกเลยทองคำนะครับจะขึ้นต่อหรือจะลงเนี่ยในช่วงเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรนักนะครับเพราะว่าตัวเฟดก็อาจจะสามารถพาทองทั้งขึ้นทั้งลงได้หมดนะครับดังนั้นเราทำไงกันดีนะครับณตอนนี้นะครับก็ พูดง่ายๆครับใครจะรอซื้อนะ ไม่ต้องรีบนะครับ <laughs> ไม่ต้องรีบนะครับก็คือผมเชื่อว่า สี่หมื่น เนี่ยเป็นส่วนจุดที่น่าซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าราคาลงมาครั้งก่อนหน้าหรือสัปดาห์ที่แล้วลงมาคุณซื้อไปแล้วอะตรงนี้ก็ยั้งมือก่อนละกันเพราะว่ามันผ่านมาสองวันแล้วแล้วนี้เป็นวันสำคัญด้วยมีทั้งเงินเฟ้อมีทั้งเฟดนะครับคุณก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มรอข่าวให้จบก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามีของอยู่แล้วทุกคนนะครับใครมีต้นทุนต่ำก็ถือไปครับไม่ต้องซีเรียสก็รอกันไปใครที่มีติดดอยครับก็จำเป็นที่ต้องรอแหละแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามันมีการ rebound นะครับผมก็อยากให้อาจจะปลดๆมาบ้างนะครับสี่ สี่หมื่นสามร้อย สี่หมื่นสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะครับออกไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนตัวข่าวเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะวันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยแค่ตัวเงินเฟ้อกับตัวเฟดเนี่ยมันก็จะมันก็จะเกือบทุกอย่างนั่นแหละนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวกราฟทางเทคนิคกันเลยแล้วกันนะครับว่ายังไงนะครับ อ่ะนะครับภาพเมื่อกี้นะผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าในรายสัปดาห์เนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยนะครับ มาเต็มขนาดนี้เลยนะครับอ่ะสมมตินะรับได้อันนี้อาจจะมองเป็น sideway ก็ได้นะนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะครับผมก็ให้ซื้อเล่นอยู่แหละนะครับแต่บังเอิญอันนี้สถานการณ์ไม่ปกติเพราะว่ามีข่าวใหญ่สองอันเนี่ยรอจ่ออยู่แล้วกราฟเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดกันในทางเทคนิคเลยนะครับทางเทคนิคแบบแนวรับแนวต้านนะ ฝั่งซื้อได้เปรียบกว่านะครับฝั่งซื้อได้เปรียบกว่าคุณซื้อได้คุณรายได้แต่แค่ ให้ยั้งยั้งมือไว้รอข่าวให้ผ่านพ้นไปซื้อไปหน่อยๆก็ได้เผื่อมัน rebound นะครับว่าถ้ามัน rebound มัน rebound มัน rebound แรงอยู่นะมัน rebound ขึ้นไปได้แรงอยู่นะเพราะตรงนี้เป็นแนวรับเป็นแนวอะไรเป็นแนว sideway ในบทเนาะแต่ว่าถ้าเราเอาเรื่องปัจจัยของเรื่องข่าวเนี่ยที่ข่าวใหญ่ขนาดนี้มารวมด้วยเนี่ย คุณไหนไม่ต้องรีบทำอะไรนะครับแล้วก็ฝั่งที่ติด short ฝั่งที่ <coughs> ฝั่งที่ขายมาเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ที่ในหน้าที่ได้เปรียบอยู่เพราะนึกภาพนะขนาดลงมาขนาดเนี้ยถ้าเขา rebound จริงอ่ะมันน่าจะ rebound แรงกว่านี้ถูกไหมแต่เขายัง rebound ติดตรงไหนอยู่ครับติดอยู่ที่แนวต้านอยู่นะครับติดบริเวณแนวต้านแถวนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยราคาสามารถโดนกดได้ ตลอดนะครับโดนกดตลอดหรือถึงแม้จะทะลุแนวต้านตรงนี้ไป โซนนี้ทั้งโซนก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันได้หมดเลย การ rebound เนี่ย rebound ได้แต่ก็ยังไม่เรียกว่าพ้นขีดอันตรายนะครับก็ถ้าใครติดอะไรอยู่ใครแบบเล่นสั้นมาซื้อมาด้านล่างแล้วบังเอิญข่าวเงินเฟ้อพามันขึ้นหรือ rebound เนี่ยคุณก็ขายออกมาซะ ขายออกมาก่อนนะครับขายออกมาก่อนแล้วรอดูเฟดว่ายังไงถ้ามันขึ้นต่อผมเชื่อว่าคุณมีของอยู่แล้วด้านบนถ้าขึ้นต่อก็ดีไป ถ้าลงคุณจะได้หาจุดที่ ดีกว่านั้นหรือว่าถ้ามันหลุดไปเลยเนี่ยคุณจะอ่ะอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ยังมีเงินเหลือนะครับดังนั้นนะครับจังหวะแรกเงินเฟ้อตอนทุ่มครึ่งนะครับ ถ้า rebound ดีดขึ้นแรงขายออกไปก่อนนะครับขายไปก่อน ขายออกไปก่อนเพราะว่ากราฟหน้าของกราฟเนี่ย ฝั่งซื้อมันได้เปรียบจริงตรงนี้แต่ถ้ามัน rebound มากลางๆแล้วเนี่ยฝั่งขายที่ยังเป็นเทรนขาขาลงเนี่ยในระยะสั้นมันยังกดอยู่ดังนั้นเนี่ย rebound มาปั๊บฝั่งขายจะได้จะเริ่มได้เปรียบนะแต่ตอนนี้พูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยฝั่งซื้อได้เปรียบกว่าแต่แค่อยากจะให้บอกเฉยๆว่าข่าวมันค่อนข้างแรงดังนั้นคุณก็อาจจะยังแบงมือหน่อยก็ได้นะครับประมาณนั้น แนวต้านนะครับเนี่ยที่ตรงนี้เลยประมาณสองสามสองห้านะครับห้าเหรียญก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับถ้าลงมามากกว่านี้นะครับให้มองให้มองแนวรับตรงนี้ไว้นะครับให้มองแนวรับแถวสองสองแปดเก้า สองสองเจ็ดห้าไว้ถ้าลงมาขนาดนั้นเนี่ยจะถึงประมาณเท่าไหร่นะครับก็น่าจะประมาณ สี่หมื่น ต้นๆหรืออาจจะหลุด สี่หมื่น สามหมื่นเก้าพัน ไปปลายๆนะครับถ้าราคาหลุดลงมาด้านล่างบริเวณนี้ถ้าใครเล่นรอบเล่นอะไรไปแล้วซื้อได้แย่ได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงไหนถ้าเป็นช่วงที่เฟดออกมาพูดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลงมาขนาดนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ว่าไอ้แนวรับตรงนี้เนี่ยมันมีแรงซื้อแรงอะไรไหมถ้ามีอาจจะลองซื้อเล่นได้แต่ถ้าบังเอิญเนี่ยหลังข่าวออกมาแล้วมันหลุดไปแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรนะ หลุดจากตรงนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหลุดจากสองสองเจ็ดห้าไปไม่ต้องรีบทำอะไรปล่อยเขาไปนะครับปล่อยเขาไหลไปนะครับอันนี้คือสองแง่นะคืออย่างแรกลุ้นเงินเฟ้อ rebound ก่อน ถ้า rebound ขาย ถ้าลงมาถ้าลงมาก็ซื้อได้เพราะว่าข่าวสำคัญที่จะวิ่งเทรนนั้นก็คือตัวเฟด ไม่ว่ายังไงก็ตามขึ้นมาขายลงมาซื้อนะครับเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าเราจะรอลุ้นเฟดเลือกทางอีกทีนึงนะครับให้มองไว้อย่างนั้นให้มองว่าไปฝั่งไหนอ่ะไปฝั่งไหนก่อนอ่ะให้สวนไปก่อนนะครับนึกออกไหมครับอ่าเพราะว่าเงินเฟ้อไอตัวเฟดมันอาจจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางได้เสมอนะ โอเคนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับกล่าวโดยสรุปคร่าวๆนะครับ คืนนี้จะวิ่งอยู่สองจังหวะทุ่มครึ่งจะวิ่งด้วยเงินเฟ้อก่อนนะครับถ้ามองในภาพเทคนิคแนวรับนะครับน่าซื้อได้เปรียบกว่าเพราะมันอยู่ด้านล่างนะครับแล้วแนวต้านแนวรับเนี่ยมันยังมันยังอยู่ใกล้ๆอยู่ตรงเนี้ยฝั่งซื้อได้เปรียบแต่อย่าลืมว่ามีทั้งเงินเฟ้อมีทั้งเฟดนะครับถ้าบังเอิญจังหวะแรกตอนทุ่มครึ่งราคาขึ้นไปก่อนขายออกมาก่อนซะเพราะว่าทิศทางสามารถเปลี่ยนได้เสมอเมื่อเฟดออกมาหรือเช่นกันถ้าราคาลงด้วยเงินเฟ้อและไม่หลุดแนวรับสองสองเจ็ดห้าคุณซื้อขึ้นมาก่อนได้นะครับเพื่อเบสเพื่ออะไรก็ว่ากันไปคนที่ติดดอยทำอะไรไม่ได้รอไปก่อนนะครับรอไปก่อนถ้าดีดคือ rebound อาจจะปลดออกมาบางส่วนนะครับตอนช่วงเงินเฟ้อนะก่อนเฟดอะทำอะไรไปก่อนได้หมดนะครับแต่ช่วงเฟดเนี่ยคุณก็ให้ยังยั้งมือไว้แล้วรอเฉลยนะครับเพราะว่าเอาตรงๆแล้วกราฟภาพกราฟภาพรายสัปดาห์เนี่ยทองลงต่อได้แต่ในระยะสั้นเนี่ยฝั่งซื้อได้เปรียบแค่นั้นเองครับโอเคสำหรับวันนี้รายการพูดคุยลุยกราฟทองก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้มีไลฟ์คืนนี้เราน่าจะรู้แหละว่าทิศทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันพรุ่งนี้ได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ